ทางนี้ สวัสดีครับ วันนี้มีแต่ธงนะ เดี๋ยว อ่ะทำป้ายพี่หน่อย ลงเมื่อลงเราลงของกันมาไหนเนี่ยธงล่าสุด เพิ่งจะลงไว้ได้แหละ ใครรับรีวิวพิมพ์เลย ป้ายธง ป้ายธง เน้นงานสะอาด ผ้าไม่หนามาก
ลงสุวรรณคาม
ธงของวรรณคาม แล้วให้ราคา สามพันเจ็ดร้อย นะคะ มันจะเป็นแบบงานคลุมด้วย แล้วก็งานแบบ งานคลุมแล้วก็งานสวม โปโล
นี่อะไร
โปโล โปโล
โอ้ย
โปโล
ถึงแล้วถึงแล้ว
โปโลครับ ตัวนี้ แล้วก็จะมีทรงแบบนี้ด้วยนะคะ คล้ายๆสเวตเตอร์พี่ ทรงสวมนะคะ สามพันเจ็ดร้อย รีวิวส่งฟรีใครรับแจ้งมาเสื้อผ้าร่ม ป้ายนี้เน้นงานสะอาด ผ้าไม่หนามาก เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นทรงแบบนี้ เพิ่งลงพี่ของลงใหม่ นี่ เสื้อปั่นจักรยานไป โอ้ยสีเหลืองหล่อๆเลยครับ ใส่ไม้แขวนมาเลย อ๋อ แชป เหลืองแชป ใครสั่งของสั่งมาได้เลยนะจ๊ะ รอบส่งวันนี้นะ โอ้พี่สีเหลืองสวยเลย แชปแชป ใครรับรีวิวพิมพ์เลยได้ทุกตัวนะจ๊ะ
มีเสื้อ เสื้อขับรถ
นี่ อุ้ยเท่อะลูกค้า งานสะอาดนะคะ เน้นงานสะอาด งานใหม่ ป้ายแบบ ป้ายเนี้ยงานใหม่ อุ้ย แจ็คเก็ตสวยๆค่ะ ใส่คลุมอ่ะพี่เท่ๆนะคะ ใส่ได้ทั้งชายและหญิงเลยนะคะ ช่วงนี้กำลังขายดีเลย ใครรองานผ้าร่มมาเลยค่ะ เฮ้ย ตัวนี้หล่อ เป็นแบบทรงสวมนะคะ ผ้าใหม่มากเลยพี่ ผ้าใหม่จัง
โอ้ย
หนูจะเอาอะไรคะ คนมาลี มาลัย เป็นเสื้อคลุมนะพี่นะ
โอ้ย
โอ้โห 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 คืออะไรนะพ่อ
โอ้ย
โอ้โห อะไรนี่ มันเป็นแคมปิ้งนะพี่ บางตัวมันเป็นพวกแคมป์ พวกเดินป่าอะไรอย่างเงี้ย ใส่ไปต่างประเทศได้ มันจะไม่ใช่แบบผ้าร่มทุกตัวอะไรแบบนั้นนะ เป็นงานรวมมา อัมโบร ตัวนี้อัมโบ อัมโบ น้องคะ เออฮะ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  อัมโบ เป็นอะไรอะคะลูก
จัดการ
ตัวนี้โอ๊กเล่ค่ะ โอ๊กเล่ เนี่ยพี่บางทีใส่เดินป่าแคมปิ้งใส่ไปต่างประเทศได้ นี่ สวยๆเลย ต้องขอคนชอบนะคะพี่ สไตล์ประมาณนี้นะ อันนี้ก็สวยนี่ เห็นไหม วัยรุ่นชอบ สไตล์คล้ายๆสเวตเตอร์ สวมแบบสวม เป็นอะไรอะลูกทำไมวันนี้ถึงได้ เล่นกับแม่ไปทั่วเลย อันนี้ใส่ไม้แขวนให้พี่หน่อย อันนี้คือแบบ โปโลนะ งานปัก โอ้ยเท่ เฮ้ยเฮ้ย เออ สวยมากเลยตัวนี้ เป็นแจ็คเก็ตแบบนี้นะคะ งานสวยนะพี่นะ ตัวนี้แก๊ปค่ะ อืมแขวนโชว์ก่อน นี่ เนี่ยเอาเนี่ยไปเอาไปแขวนล้างที่เนี่ย สามพันเจ็ดนะคะพี่ใครเอาแจ้งมานะ รีวิวส่งฟรีนะ กระสอบใหม่ไหมรวมค่าส่งจ้า นี่ สวยนะพี่ สีสดผ้าใหม่นะคะ รวมทุกไซส์เลย ใส่ได้ทั้งชายและหญิงเลยค่ะ เนี่ยมันเป็น
ห้อย
ป้ายเขาดีมาก อืม เนี่ยคุณพี่ เอาไปรีดหน่อยนะคะ สวยเลย ฉันไม่กล้าแขวนหรอกแต่เขาเสื้อก็เลยนะ เนี่ย สีดำสวยมาก ใส่คลุมนะพี่ขับรถเอยเดินทางไปไหนมาไหนได้นะคะ ขายได้ทั้งปีนะรุ่นเนี้ย เนี่ยเป็นแจ็คเก็ตนะคะ เนี่ยสวย รุ่นนี้จะเน้นงานสะอาด อืม แบบสวมก็สวยนะ วัยรุ่นชอบ ตัวนี้ซาร่า ตัวผู้หญิง มีติดร้านไว้ค่ะ รับรองขายได้ นี่ แจ็คเก็ตสวยๆค่ะ ใส่ออก เออ ลืมไปนี่ไง เบนก็ใส่เห็นปะ อ่ะเหมียวมา ก็เหมียวใส่ตัวนั้นดีกว่า ตัวสีเขียวนั่นน่ะ ใส่มาคู่กับลูกพี่เลย โชว์ดิ พี่ใส่นี่ ลูกพี่กับลูกน้อง อืม โคลัมเบีย อุ้ย ลูก
อะไร
ไม่ขึ้นไลฟ์หรอ อืม โคลัมเบียตัวนี้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก็ได้ เจอกันเลย
น้องมาวางทำไม
นี่ครับ
แป๊บนึงเดี๋ยวมาโชว์ลูกค้าก่อน ดี เค เอ็น วาย โอ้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  อะไหนเหมียวมา ไม่ต้องไม่ต้องใส่มันแขวนนะพี่หมายถึงเองอะมาโชว์ลูกค้ากับพี่เบนซ์ดิ นี่ดิ
ที่เรียนไม่มีคนของเขาอะ
เนี่ยพี่เห็นไหมเนี่ยที่บอกว่ามันเป็นทรงสวมอะอ่ะเบนซ์ แต่เบนซ์ใส่มันจากบ้านนะ
ใช่หรอ
เห็นไหม เนี่ยใส่เข้าไปก็แบบวัยรุ่นชอบพี่อุ้ยเท่อะเหมียวเอ้ยแต่งตัวอย่างนี้มันทำงานจริงวะ
เออ
ขายไปแล้ว
พอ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 
ไป
เอ้า
<laughs> เนี่ย
อ๋อที่นี่นะ
ทรงสวมอ๋อน้องอยู่นี่
เราก็มาสวน
เนี่ย แล้วก็ทรงแบบเนี้ยที่มันเป็นแบบแจ็คเก็ตอย่างเงี้ยเห็นไหมในกระสอบมันจะมี
ขอบคุณ
มีมาเลยนะคะอุ้ยอันนี้
ขอใคร
เอช แอนด์ เอ็ม
ขอใคร
เออเห็นไหมใส่หล่อเลย
เบนซ์ไม่มีแล้ว
ใส่หล่อเลย บอกแล้วว่าวัยรุ่นชอบ
บอกให้มันใส่มาแบบนี้มาแล้วจะมาขอเลย
ขอเลยขอ ซื้อกระสอบนี้ไงเนี่ย
ขอตัวหนึ่ง
<laughs>
เยอะ
เนี่ยลูกค้าคัดแยกทำราคานะทรงแจ็คเก็ตสวยๆ เนี่ยเห็นไหมที่หนูใส่อย่างเงี้ยพี่ เมื่อใส่คลุมแบบเป็นใส่คลุมนี่ไม่เท่มาก ใส่ได้ตลอดนะโอ้ยอันนี้สวยสีขาว สินค้าขายดีค่ะได้ทั้งปีค่ะอันนี้ก็สวย รีบสั่งนะลูกค้าส่งของวันนี้นะ ก่อนที่จะ สิ้นเดือน เฮ้ยตัวนี้เท่มากอะ ทอมมี่ทอมมี่ เฮ้ยพี่ตัวนี้สวย เป็น ทอมมี่นะ ปักข้างหลังด้วย สวยเลย นี่ค่ะเป็นแจ็คเก็ต London Fog เฮ้ยใส่เที่ยวต่างประเทศหล่อๆเลยตัวนี้ บางตัวก็จะเป็นแบบใส่แบบ เที่ยวได้
ได้
อุ้ยวินเทจ
อืม
หล่อวินเทจครับผม
เหนียวบอกเลยเหนียว
ที่อยู่ที่ก็
นี
ก็มือเราไม่มี
่ ลายวินเทจก็มาอุ้ยวินเทจสวย เอเวอร์ลาสค่ะตัวนี้ โอ้ยนี่ออกพี่โนติกอะโนติกอะ พี่ โนติก้าแจ็คเก็ต สวยอะ รีดจะสวยขึ้นอีกเยอะเลยอุ้ยได้สก้ามาตัวหนึ่ง ถ้ารีดนะสวยเลยพี่อันนี้น่ารักจ้ะ เอ้ย สวยเหมือนกันค่ะแจ็คเก็ต ชอบความสี สีดำสีอะไรตัดกัน โอ้ เดินป่า ใครรับแจ้งมานะลูกค้านะ ใครหาสไตล์ผ้าประมาณเนี้ยเอาเลย เฮ้ยนี่สวยจัง ขาวแบบ สามพันเจ็ดรีวิวส่งฟรีค่ะกระสอบรีวิวบ้างเลย
อืม
คือว่าใส่ช่วงหนาวก็ไม่
จ้า
เพราะว่าบางพื้นที่เขาไม่ได้หนาวนะพี่บางพื้นที่ก็อาจจะเย็นๆนิดนึงอย่างเงี้ย
คือลงในอีกหมดไงแบบพี่แหละ คือตอนเล็ก 你不要说别带了，不一定要没说别带了。
อย่ายิ้มดิบอกดิยิ้มทำไมอ่ะ
หลังฟักมานะ
หนูยิ้มทำไมอ่ะ ไม่บอกอ๋อโอเคโอเค
ลมแรงมาก จริงๆเดี๋ยว ลาลาไป
หมดแล้ว
ซื้อหนึ่งกระสอบแล้วพี่เปิดร้านได้เลยนะเนี่ย เปิดร้านเป็นเจ้าของกิจการได้เลยนะคะ
หมดแล้ว
เรียน เออ ให้ลูกค้าแคปก่อนใครจะรับกระสอบนี้ กระสอบใหม่ก็มีนะคะพี่อยากได้กระสอบใหม่ก็สั่งได้เลย ถ้าเอาไปซักหรือเอาไปรีดมันจะสวยขึ้นอีกนะ อันนี้คือแบบออกจากกระสอบยังไม่ได้ทำอะไร กรอบโชว์เลย ทุกอย่างอะพี่ถ้าออกจากกระสอบจะยังไม่สวยหรอก ถ้ารีดแล้วถึงจะสวยนะคะ โอ้ย มีใครจะเห็นไลฟ์สดฉันไหมวันวันหนึ่ง โอ้ยเห็นไหม สามพันเจ็ดค่ะพี่ป้ายธง ยู เอส นะคะ ลงใหม่ๆเลย เป็นเสื้อคลุมเสื้อแจ็คเก็ตนะคะพี่สวยๆเลยผ้าสะอาดเกรด เอ นะคะ ใครสนใจแคปหน้าจอสั่งได้เลย